สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด สี่ ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า แปด สี่ เจ็ด หรือเพื่อนๆจะจับคู่ไขว้เอาก็ สี่ แปด แปด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะ ต่อไปเป็นพิเศษ แปด กับ สี่ สอง ก็ หก แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ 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 หก สี่ แปด นะ มันจะมีเบิ้ลในตัวนะคะ สามตัวก็ สี่ สอง หก หก สี่ แปด สอง ศูนย์ สี่ หก แปด ศูนย์ แปด แปด สาม จับคู่ก็ แปด สอง สอง แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด หก หก แปด สอง หก หก สอง เนาะ เมื่อวานนี้พิเศษไปเข้าสามตัวตรงๆของปกติเลยเด้อ รู้สึกว่าจะมาบ่อยนะพิเศษกับปกติเนี่ย ต่อไปปกติ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับเก้าตัวรองก็คือห้ากับสาม หนึ่งก็หนึ่งศูนย์เริ่มแต่หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด ห้าก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้านะคะ สามก็สามศูนย์สามหนึ่งสามสามสามห้าสามเจ็ดสามเก้า เก้าสามห้าเก้าหนึ่งสามห้าสามสามเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วี ไอ พี สองกับสาม สี่กับหก สองศูนย์สองสามสองสี่สองหก รูดยาวเลยเนอะถ้าไม่ชอบแนวทางของเรานะคะ สองหกสอง สองเจ็ดสองแปดสองเก้านะ สามศูนย์สามสองสามสามสามสี่สามหก สามแปดสามเก้า สามตัวก็สี่สองหกศูนย์สามสามสามหกศูนย์สามสี่หกแล้วก็สองสี่สาม สองสามสามสองสองสี่สี่สองสองหกหกสองสามหกหกสามหกสี่สี่หกเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ทั้งสี่แนวทางนี่เนาะอันไหนตรงกันก็จดไว้เนาะ อันไหนต่างกันก็ เอามาเพิ่มแล้วก็ซื้อ ไม่พลาด เมื่อวานนี้พิเศษมาเข้าปกติเลยเลือกสามตัวตรงๆ อย่าลืมมี เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี นะ วันนี้เลขที่มาเหมือนกันก็คือพิเศษกับ วี ไอ พี เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี ปกติจะต่างจากเขาสงสัยวันนี้ปกติจะแจกวันนี้ อย่าลืมสี่ตัวกับสี่ตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ